สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับก็เลยมาหาอะไรรีวิวเล่นๆให้ดู มารีวิวพัดลมไร้สายนะครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ โดยที่เอาไปทำงานด้านนอกแบบมันร้อนนะครับผมเราก็เอาพัดลมตัวนี้ไปตั้งเอาไปจ่อจมูกเลยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาไปเป่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปจ่อจมูกนี่หวัดกินนะครับผมเดี๋ยวผมมาแจ้งก่อนนะครับว่าพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับข้อมูลที่เคยคุยกับใครไว้นะครับหายหมดเลยนะครับผมไลน์นี่ก็หายไปเลย แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าบางที ใครทักอะไรมาก็ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันรวนเมื่อวานนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา รีวิวพัดลมให้ดูตัวนี้เป็นของยี่ห้อก็ DeWalt นะครับผมมันอ่านว่าว้าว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 ยี่ห้อ DeWalt <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับว่า มันใช้งานได้ดีหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าของเพิ่งมาถึงก็เลยมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาก่อนโอ้ยมันแน่น มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบไหนล่ะกล้อง ต่อไปห่างนิดนึง เดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์ก่อนว่ามันหล่อไหม คนถ่ายหล่อพัดลมมันก็หล่อแล้ว <laughs> ไม่มีใครชมตัวเอง อันนี้นะครับ มันจะใส่แบตเตอรี่นะครับผมขนาด20โวลต์ 18/20 โวลต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูก่อนว่ามันจะเปิดได้สักกี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะปรับเบอร์ได้ส่วนแบตเนี่ยเขาไม่ได้แถมมานะครับผมซื้อแยกมานะ แบตก้อนหนึ่งมันก็อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 1,900 ถึง 2,000 นะครับผมเป็น20โวลต์ลิเธียมไอออนขนาด5แอมป์นะครับมันเนี่ย มันก็มีแบบ มีของปลอมด้วยนะของปลอมของแท้ผมก็ดูไม่เป็นหรอกผมก็ ซื้อมาลองดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมมันมีโค้ดอะไรของมันก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มันก็จะเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเหมือนเดิมให้ดังจึก โอเคมันดังจึกแล้วครับดังกลับละ เสียบเรียบร้อยคราวนี้ เราก็จะมาลองเปิด ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงลมนะ มันบอก20โวลต์เห็นไหม ลองเปิด นะครับอันนี้เปิดเบาๆก่อน แล้วก็เปิดแรง นี่ขนาดกลางใช้ได้เลยครับ เสียงลมใช้ได้เลยนะครับผม เปิดสุดหน่อยแรงแค่ไหน นี่ โอ้กระจุยกระจายนะครับผม แรงใช้ได้เลย เดี๋ยวลองเอาถุงนี้ไปเทียบก่อน <laughs> เนี่ยมันไม่ปิว มันไม่ปิว เดี๋ยวหาอะไรดูว่ามันแรงแค่ไหน เอาอะไรดีนะ เอาอะไรที่มันสามารถปิวได้ระเบิด อ่ะ อันนี้แล้วกัน ลองนะ เดี๋ยวเปิดกัน อันนี้แบบ กลางกลาง กลาง นี่ อ่ะปรับแรงหน่อย โอ้โหปิวไปแล้ว โอ้ใช้ได้เลยนะครับ นี่นิ่ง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  เฮ้ยมันเสียงอะไรวะ เสียงลมหรือเสียงอะไรนิ่ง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  หวยจะออกดิหนึ่ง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 เนี่ยนะหวยจะออกหนึ่ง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  แรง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 นะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมต้องลองไปใช้ดูก่อนนะว่ามันจะเปิดได้สักกี่ชั่วโมงอะ แล้วก็จะมาบอกนะครับว่ามันใช้ดีไหม ตัวนี้ราคาเครื่องเปล่ามันอยู่ที่ 2,200 นะครับผม ก็ซื้อทั่วไปนี่แหละ Lazada บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ต้องดูนะครับ บางทีมันมีร้านปลอมไง ไอ้ปลอมหรือจริงแบบไหน ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน แต่นี้ผมก็ไปถามคนที่เขาเคยใช้มาแล้วก็บอก โอเคหวานเจี๊ยบเขาว่างั้นนะ ผมก็เลยเอามาไง เชื่อคนง่าย <laughs> ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะดูนี่ได้นะครับ ถอดไงวะ มันก็จะแน่นนิดนึง อ่ะ ถอดออกมาปุ๊บ แบตเตอรี่มันก็จะสามารถกดอย่างนี้ดูไง ตอนนี้แบต3ก้อนเต็ม อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้านะครับ ว่ามันใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวผมมาบอกนะ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จด้วยก็แบตเตอรี่ด้วยก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2,200 4,200 นะครับผมรวมแบตเตอรี่เนี่ย 4,200 ยังไม่รวมแท่นชาร์จนะ แต่ว่ายี่ห้อมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า เป็นเครื่องมือจะว่าอันดับหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็เพิ่งมา ทดลองเหมือนกัน แต่ว่าสว่านโรตารี่ที่ผมซื้อมาไว้เจาะปูนเนี่ยก็โอเคเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน ย.ยักษ์ เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ